ที่ชื่นชอบในแนวทางของอาจารย์นะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับ คิดถึงทุกลมหายใจ เรามาพูดเรื่องที่ท่านทนายแถลงนะครับท่าน ชี้แนะ อะไรเพิ่มบ้างนะครับ เพลงลุงพลจบไปแล้วนะครับ แล้วก็ อีกสักหน่อยผมจะให้ฟังนะครับเพื่อให้มันชัดเจนอีกครั้งหนึ่งก็คือทีมทนายลุงพลขอบคุณนะครับยูทูบเบอร์ทุกท่านที่อยู่ ในบริเวณที่แถลงข่าวนะครับ เพราะว่าท่านได้กระจายนะเรื่องราวมาให้พวกเราได้รับ ได้ยินได้ฟังนะครับก็ ขอบคุณเป็นอันมากนะครับก็จะใช้ ช่องของน้องโอ้นะครับนะฮะเสียงชัดนะครับเสียงชัดทีเดียว นะครับพอที่จะทำให้ได้ยินไปพร้อมกันแล้วก็ทบทวนนะครับว่าท่านได้ชี้แนะอะไรนะครับ ตลอด ตั้งแต่ท่านเป็นทีมทนายลุงพล นะครับท่านพูดอะไรบ้างนะครับ แนวทางในการต่อสู้ท่าน พูดถึงอะไรบ้างท่านมีความหนักใจอะไรไหม นะครับ แล้วก็โดยเฉพาะจำเลยที่1ที่2หรือลุงพลป้าแตนเนี่ย ดูมีความสุข เหลือเกินนะครับ ไม่ว่าจะ อย่างไรก็แต่นะครับความสุขนั้นมันมาจาก ความผ่อนคลายนะครับแล้วก็มาจากความ เขาเรียกว่าโล่งนะครับ การไม่เหลือความกังวลใจ นะครับมอบความไว้วางใจให้กับทีมทนาย ทีมทนายก็มอบความ <coughs> ใช้ ความสามารถ นะอย่างสูงสุดเพื่อมอบให้กับความไว้วางใจของลุงพลป้าแตน นะครับ ดังนั้นเรื่องนี้เราก็รู้หมดแล้วครับว่า เรื่องที่มันเกิดมาตรงนี้เนี่ยเนื่องจาก ส่วนตัวนะครับผมมองว่ามีความพยายามจะ คือจงใจนะฮะ คือจริงๆแล้วไม่ได้คิดว่าจะหาใครเป็นคนร้ายแต่ว่าด้วยเหตุบีบบังคับ นะครับจึงจงใจที่จะให้เป็นลุงพลเลย นี่คือจงใจจะให้เป็นลุงพลเลยนะคล้ายๆว่า <coughs> ใช้บางคนก็อาจจะคิดว่า คนเหล่านี้ใช้ปัญหาส่วนตัวเพื่อใช้คดีนี้ ฝากจะให้ศาลประหารชีวิต คนคนหนึ่ง เพราะความเกลียดชังส่วนตัวโอ้โหครับยิ่งกว่าหนังละครเลยนะเนี่ย นะครับ เจตนาเหล่านี้ บนความเชื่อที่ว่าเขาคือคนที่สามารถ หรือไปเชื่อใครก็ได้ว่าจะสามารถฆ่าคนนี้ให้หน่อย จัดการคนนี้ให้หน่อยเรียกว่ายิง ยิงปืนนัดเดียวได้นก2ตัว จะ3ตัวด้วยครับจะฆ่าพี่สาวตัวเองด้วย หมายความยังไงครับอ่ะความโกรธ เกลียดมัน อะไรคือหลักฐานชี้ชัดว่าพวกนั้นเขาโกรธลุงพลก็นายอ้อนแอน นะครับจอมไหลนั่นแหละครับเขานำความเกลียดชังลุงพลมาอธิบาย3ปี นั่นคือหลักฐาน นะฮะ แล้วความเชื่อมั่นว่าจะถึงกับจะให้ศาลประหารชีวิตหรือติดคุกตลอดชีวิตก็คือกำจัดเสี้ยนหนามไปเลยใช่หรือไม่ แต่คุณพลาดหลายเรื่องมากนะครับ คุณพลาดหลายเรื่องมากเพราะคดีนี้มันยาวนาน ส่วนใคร จะเป็นคนที่ให้ความหวังของคนเหล่านี้ คุณก็ซื่อบื้อ อำนาจของคุณไม่ได้อยู่ค้ำฟ้า เปลี่ยนอำนาจไปเรื่อยๆโยกย้าย ดังนั้นคุณไม่สามารถมาใช้อำนาจ ภายใน ให้สิ่งเหล่านี้มันเป็นไปตามที่คุณปรารถนาแน่นอน เพราะแบบนี้นะครับ คนที่เชื่อมั่นว่าตัวเองจะกำจัดลุงพลหรือเชื่อมั่นว่าจะมีคนช่วยกำจัดลุงพลให้ มันค่อยๆ ไม่เป็นไปตามที่เขาปรารถนา ท้ายที่สุดแล้วก็กลายเป็นว่าไม่มีหลักฐานในตัวข้อเท็จจริงเนี่ยไม่มีหลักฐานเลย ผมก็เลยนึกถึงทนายคนหนึ่งครับทนายรูปหล่อคนหนึ่ง ท่านบอกว่าคดีนี้ ใครมาทำ ก็ชนะใครจำได้คนหนึ่งครับ นะครับแต่เรามาดูตรงนี้ก็ไม่ง่ายนะครับไม่ง่ายนะครับต้องเป็นความเฉลียวฉลาดของทีมทนาย เป็นประสบการณ์นะครับอาจจะเจอคดีแบบนี้มาแล้วนะเพราะว่าประสบการณ์หมายความว่า บางท่านมาทำเป็นอาชีพทนายเนี่ยอาจจะเคยเจอลักษณะการ ผู้ต้องหา นะครับ ผู้ต้องหาในคดีอื่นอาจจะเจอลักษณะแบบนี้ นะครับก็จะเจอลักษณะแบบนี้ถ้าเป็นแบบนี้เคยมีขึ้นมาแล้วเนี่ย หรือเคยได้ยินได้ฟังดังนั้นคดีแบบลุงพลเนี่ยทนายทั่วประเทศ ตั้งใจดูตั้งใจฟังแล้วก็นำไปวิเคราะห์กันเองในหลายรูปแบบแน่เลยเพราะว่าการมีคดีสำคัญใหญ่ๆขึ้นในประเทศไทยเนี่ยมันจะได้รับความสนใจ หรือนำไปเทียบกับฎีกาอื่นๆนำไป ลองคิดใคร่ครวญดูอันนี้มันเป็นเหมือนกับว่าเป็นกรณีศึกษาได้เลยนะครับ แล้วเราจะมาพูดถึงเนื้อหานะครับ ทักทายกันก่อนนะครับขอบคุณมากครับ353นะครับขอบคุณที่ไว้ใจอาจารย์นะครับที่จะมาฟังเนาะ จะไม่ทำให้ผิดหวังนะครับคุณสุกัญญานะครับคุณอรุณนะฮะคุณมารีนะครับคุณจารีคุณปิ่นทองนะครับผมนะฮะ คุณย่าน้อยนะครับคุณสุนทรคุณบัวทองนะครับผมนะครับ คุณอิงออน คุณสายหยุดนะครับ หญิงใหญ่ ซันชาย Channel FC พต ท่านอสวัสดีค่ะขอบคุณมากครับนะเป็น member ด้วยเนาะขอบคุณมากครับ คุณโฟนนะครับกดติดตามนะอาจารย์อ๋อขอบคุณมากครับแสดงว่า เพิ่งมาแล้วก็กดติดตามผมแล้วขอบคุณมากๆครับนะเพราะว่า ยังเห็นแอดโอ๊ตลงเรื่อยว่าเหลือเป็นพันเลยนะจะถึง 70,000 นะ 70,000 เฉพาะตัวนี้เฉยๆนะครับ ยังไม่มีความสำคัญมากนะครับแต่ว่าสะสมนะฮะ สะสมไปเรื่อยๆนะครับ นะพี่หญิงใหญ่สวัสดีนะคุณสายหยุดทักทายนะครับแอดปุ้ยครับสวัสดีครับคุณบัวทองคุณสมคิดนะครับคุณเต่านะครับผมนะฮะ คุณเต่าใช่ไหมคุณเต่านะพรพันธ์สวัสดียามเย็นค่ะอาจารย์วันนี้ไม่เป็นอันจะทำงานเลยเฝ้าหน้าจอลุ้นลุงพล นะเงินออก อะไรนะ ลุ้นลุงพลเงินออกจากหน้าศาลเลยค่ะ จนออกเหรอ <laughs> เงินออกอะไรเงินออก นะ สวัสดีครับนะครับทุกท่านเนาะเพื่อไม่กันเสียเวลานะครับเดี๋ยวค่อยทักทายกันเนาะนะครับผมขอนำท่านไปที่นี่เลยครับแอดโอ๊ตมาพอดีข้างล่างนะสวัสดีครับทุกท่านนะผมขอนำท่านไป พิจารณานะครับสิ่งที่ ท่านทนายนะครับ มาครบองค์เลยนะครับเพราะว่าเป็นวันสุดท้ายนะครับ ท่านพูดอะไรบ้างครับขอบคุณช่อง คุณโอใช่ไหมพอเห็นแต่โออ่างขึ้นต้นนะครับ น่าจะใช่นะแต่ว่าเสียงชัดเจนดีนะครับ ผมเริ่มจากจุดนี้ครับ
สำหรับวันนี้ ฝ่ายทนายความของรังสี ได้ทำหน้าที่ครบถ้วนสมบูรณ์ เป็นการสืบพยานจำเลย จบทุกปาก คดีนี้ท่านจะเห็นว่า เกิดเหตุเมื่อ3 ปีมาแล้ว พยานหลักฐานฝ่ายโจทก์ก็มีจำนวนหลายปาก
ปี 63นะครับ
ฝ่ายจำเลยก็มีจำนวนหลายปาก ฝ่ายจำเลยก็นำพยานหลายปากแต่ละประเด็น แต่ละข้อเท็จจริงแต่ละข้อกฎหมาย ที่เราพยายามจะใช้หักล้างพยานโจทก์ การดำเนินคดี จึงใช้เวลามานานเป็นปีๆ
ขออนุญาตเสริมนะครับ กระบวนการยุติธรรมนะครับจะให้ ฝ่ายโจทก์เบิกก่อนนะครับเพราะว่าศาลจะให้ความสำคัญที่พยานโจทก์นะครับ ดังนั้น ให้ แล้วก็ฝ่ายทนายจำเลยจะขึ้นทีหลังเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าจะให้ฝ่าย ทนายฝ่ายจำเลยและจำเลยเนี่ย ขึ้นไปฟัง นะครับ เพื่อจะได้เตรียมของตัวเองเพื่อหักล้างเมื่อกี้ท่านบอกว่า ก็คือทนายฝ่ายจำเลยก็คือมาเพื่อหักล้าง พยานของฝ่ายโจทก์ ให้เรียกว่าหมดความน่าเชื่อถือหมดความน่าเชื่อถือ นี่คือวิธีการทำงานของกระบวนการยุติธรรมนะครับดังนั้นทีมทนายก็จะ ขึ้นทุกครั้งพร้อมลุงพล นะครับเพราะว่าในรูปแบบเพราะว่าเขาคือผู้ถูกใส่ร้ายหรือกล่าวหาอะไรก็แล้วแต่ นะครับดังนั้น ถ้าผู้ถูกกล่าวหาเนี่ยหรือว่าลุงพลเนี่ย นะครับ มันเกิดได้สองหน้าครับทั้งคนที่ทำจริงกับคนไม่คนบริสุทธิ์ ก็ต้องไปดู เพราะว่าผมเชื่อมั่นว่า คนที่ทำผิดโดยมากไม่อยากมาต่อสู้ในชั้นศาลหรอกครับ เพราะว่าต้องรู้ได้ว่าบนศาลเนี่ยก็คือที่ผดุงความยุติธรรม ดังนั้นโดยมากนะครับ ยกเว้นคนร่ำรวยจะเสียหน้าเสียชื่อเสียงเนี่ยเขาจะต้อง ทุ่มทุกอย่างไม่มีความเดือดร้อนเรื่องเงินทอง ดังนั้นในจุดนี้ คนอย่างลุงพลเนี่ยถ้าทำผิดเนี่ย ไม่เสียเวลามาเสียเงินเสียทองหรอกครับ ไม่ใช่เสียพันสองพันฮะ โอ้โหครับ ใกล้ๆล้านเลยนะ ให้จ่ายทั้งหมด หรือจะมากกว่านั้นด้วยซ้ำหมายความว่าบวกค่า เวลา การขึ้นนะครับ เบิกพยาน ยิ่งขึ้นหลายครั้งก็ยิ่งเป็นค่าใช้จ่ายค่าพักค่าที่อยู่ค่ากิน นะครับ ค่าเดินทาง แล้วก็ค่า ใน การทำหน้าที่ ครับหรือวิชาชีพนั่นเอง ดังนั้น นะครับเรื่องนี้จึงทำให้เห็นว่า มันน่าสนใจดีนะมันน่าสนใจเราได้เห็นทีมทนายที่ดีเลย นะครับไม่น่าเชื่อเลยนะครับ นะฮะอ่ะต่อมาครับ
วันนี้เป็นพยานปากสุดท้าย ในเรื่องของพฤติกรรมของเด็ก เป็นอาจารย์ที่เชี่ยวชาญเกี่ยวกับพฤติกรรม แล้วก็นิสัยของเด็ก คำว่าเด็กก็คือเด็กอายุตั้งแต่ทารก6 ขวบ 7 ขวบ เป็นการมาแถลง
สูตรใหม่เนสกาแฟเอสเปรสโซ่โรสซอง
ว่าสิ่งใดๆที่เด็กอายุ3 ขวบจะทำได้ในภาวะปกติ และในภาวะฉุกเฉิน ให้เห็นถึงความเป็นไปได้ว่าการกระทำต่างๆสามารถเกิดขึ้นได้โดยไม่ใช่ เป็นไปทางเดียว ครับ ก่อนหน้านั้นเราก็ใช้พยานหลักฐาน เกี่ยวกับทางด้าน นิติวิทยาศาสตร์ ด้านนิติเวช ด้าน อดีตพนักงานสอบสวน รวมทั้ง ด้านนักกฎหมาย ที่เกี่ยวกับ กรรมาธิการ สภาผู้แทนราษฎรในปีพ.ศ.ที่เกิดเหตุ ซึ่งมีท่านศิระเจนจาคะเป็นประธานกรรมาธิการ
อ๋อตอนนู้นนะฮะ
การเอาพยานทุกจุดทุกมุม รวมทั้ง ภาพถ่าย สถานที่ ตั้งเป็นจุดที่น้อง ออกจากบ้านและไปถึงจุดที่พบศพ เป็นภาพเคลื่อนไหว เพื่อให้ข้อเท็จจริงครบทุกด้านทุกองค์ประกอบ ทุกส่วน ให้เต็มในสำนวน ในการต่อสู้คดีของฝ่าย
อันนี้เสริมนิดนึงนะครับ ที่ท่านพูดเนี่ยก็คือจะนำ สิ่งที่ อยู่ในมโนทัศน์อยู่ใน สมมติฐาน นะครับที่จะทำให้เห็นว่า เด็กไม่ถูกทำเด็กไม่ถูกฆ่า นะ ท่านพูดหลายจุดนะครับที่นำแต่คน เก่งๆในแต่ละจุดนะมา เพื่อจะสอบถามในกรณีที่เกิดขึ้นเนี่ย ผมบอกเลยครับว่านี่ไม่ใช่เรื่องธรรมดาแล้วนะครับ มันเป็นเรื่องที่ แม้นจะมั่นใจว่าไม่ใช่ลุงพลแต่ต้องทำให้เห็นแบบขาดเลยท่านบอกว่านำสิ่งเหล่านี้ เรียกว่าบรรจุเข้าไปใหม่หมดเลย สิ่งเหล่านี้ถ้าไม่มีขึ้น อัยการศาลก็ไม่เห็น นะ ผมบอกได้เลยนี่คือ IQ ของทีมทนายนะครับสุดยอดมากนะครับ เราก็ได้เห็นนะในช่วงชีวิตหนึ่งได้เห็นคดีแบบนี้ นะครับแล้วก็ได้เห็นทีมทนายเรียกว่าธรรมชาติให้ลุงพลป้าแตนมาเจอกับทีมทนายนี้โดยแท้ ไม่คิดเป็นอื่นเลยนะครับเพราะว่ากว่าจะได้ทีมทนายนี้มาเรียกว่าเส้นยาแดงผ่าแปด มันต้องเป็น บุญเป็นอะไรสัมพันธ์กันแน่นอนนะฮะ
เลยเราตั้ง อยู่สองประเด็น ประเด็นแรกเกี่ยวกับเรื่องข้อเท็จจริง
ข้อเท็จจริงนะฮะ
ประเด็นที่สองเกี่ยวกับเรื่องข้อกฎหมาย
นี่แหละครับ ท่านลั่นวาจาไว้นานแล้ว
ครับในด้านของจำเลยทั้งสองในด้านข้อเท็จจริง เราพยายามจะให้เห็นว่าการเสียชีวิตผิดธรรมชาตินั้น ไม่มีการประทุษร้าย
นี่แหละครับ
แม้จะตายผิดธรรมชาติ ก็ไม่มีผู้กระทำให้ตาย
ส่วนนี้นะครับทำให้ฝั่งตรงข้ามลุงพลเนี่ยไปไม่เป็นนะ แสดงว่าการต่อสู้ตลอดมาการเบิกพยานตลอดมา ไม่สามารถระบุว่าเป็นลุงพลได้ เพียงแต่ว่า ผู้ที่จะตัดสินคือศาล ถูกไหมฮะดังนั้น แม้เราจะเห็นจุดนี้ว่าไม่ใช่ก็ต้องขยี้จุดนี้ขยี้จุดนี้ นะ ดังนั้นเรื่องนี้ครับฝั่งตรงข้ามลุงพลก็หนักใจแหละครับจะให้ลุงพลคือกล่าวหาลุงพลแต่ไม่มีหลักฐาน ว่าเป็นลุงพลอันนี้คือ keyword ในเรื่องในคดีนี้นะครับ keyword ในคดีนี้คือเขาเรียกว่าไฮไลท์ก็ได้ไฮไลท์ในคดีนี้ก็คือทุกจุดไม่มีการบอกว่าเป็นลุงพล แต่ถ้าว่ามันยังต่อสู้กันอยู่ก็ต้องทำให้มันกระจ่างไปเรื่อยๆเรื่อยๆทำไมฝั่งนู้นจึงเงียบครับเพราะเจอมุกนี้เข้าไปครับ นี่ ลุงพลจะชนะอยู่ตรงนี้ มันไม่สามารถระบุเอาเป็นว่ากี่เปอร์เซ็นต์นะ 100% เลยไม่ระบุว่าเป็นใครฆ่า และในร่างกายน้องก็ไม่ระบุว่าถูกฆ่า นี่แหละครับ ผมจึงบอกว่า ใครๆมาฟังมาทำเนี่ยฝั่งนู้นครับจะ เขาก็หนักใจเรื่องนี้แหละครับ จึง แถไปเรื่องขนเรื่องอะไรนะฮะซึ่งมันก็พิสูจน์ไม่ได้อีก โอ้นะไปฮะ จุดนี้ท่านย้ำมาตลอดตั้งแต่ต่อสู้ครับคดีนี้ไม่มีคนร้ายครับ เพราะเหตุนี้ฮะ ท่านจงภูมิใจมั่นใจได้เลย นะครับ และลุงพลเองเท่านั้นที่รู้ว่าเขาทำหรือไม่ทำ ดังนั้นลุงพลจึงโล่งใจนะครับเพราะว่าเขาไม่ได้ทำ มันโล่งใจเพราะเหตุนี้ ยิ่งมันมีหลักฐานชี้ชัดอย่างเงี้ยลุงพลยิ่งจะบริสุทธิ์ขึ้นเสมอเสมอ ฝั่งตรงข้ามลุงพล หนักใจแน่นอนครับ คุณจะให้คนนี้ถูกประหารชีวิตด้วยคดีร้ายแรงแต่คุณไม่มีประจักษ์พยานและก็ไม่มีด้วยบริบทของเรื่องนี้คดีนี้หรือข้อเท็จจริงมันไม่มีจุดใดเลยที่บอกว่า มีคนฆ่า มโนล้วนๆนะครับ นี่นะฮะ โอ้โหครับสุดยอด
ส่วนข้อกฎหมายนั้น เราก็ต่อสู้ในเรื่องกระบวนการสอบสวน ชอบด้วยกฎหมายถึงจะมีอำนาจฟ้องจำเลยที่สองของผมได้รวมทั้งจำเลยที่หนึ่งด้วย
อ๋ออันนี้ผมขอย้ำนะครับ ที่ท่านบอกว่าที่ต้องต่อสู้ข้อกฎหมายครับ คือการจะอ้างขน นั่นคือหลักฐานหรือวัตถุของเขานะวัตถุพยานของเขานะดังนั้น ถ้าเรื่องนี้ ใช้ข้อกฎหมายว่าเช่น คุณได้มาอย่างไรโดยชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ ดังนั้นจะทำให้เรื่องขนนะแล้วก็เรื่องขนเนี่ยเขาเรียกว่าหมดความน่าเชื่อถือ หมดความน่าเชื่อถือตั้งแต่ ไม่มีหมายศาล นั่นคือการหมดความน่าเชื่อถือเมื่ออ้างหลักฐานเป็นขนเป็นอะไรก็แล้วแต่ ที่จะเชื่อมป้าแตนเนี่ยท่านบอกว่าจำเลยที่สอง ที่ต้องต่อสู้แบบนี้เพราะว่ามันมีจุดของจะให้จำเลยที่สองเนี่ยมายุ่งเกี่ยวในเรื่องนี้ โดยการอ้างขนดังนั้นเมื่อท่านฟันธงอย่างนี้ปุ๊บคือ ได้ทำให้เห็นแล้วว่า คดีนี้หลักฐานที่ว่านี้จะเชื่อมไปยัง ป้าแตนเนี่ย ก็หมดความน่าเชื่อถือลงทันที เพราะ ไม่มีหมายศาล ดังนั้น การจะเชื่อมให้ป้าแตนว่ามาช่วยลุงพลคุณได้หลักฐานศาลไม่เชื่อคุณแน่เพราะว่าไม่มีหมายศาล เมื่อไม่มีป้าแตนอยู่ในเรื่องนี้ จะอ้างว่าลุงพลทำ จะให้ลุงพลทำสองคน ตอนนี้จะเหลือลุงพลทำคนเดียวเพราะว่ามันถูกตัดขาด มันถูกตัดขาดด้วยศาลไม่เชื่อ หลักพยานหลัก ที่ได้มาซึ่งขนเนี่ย ไม่ชอบด้วยกฎหมาย เป็นไงฮะ ถ้า มันดีใจแล้วก็ได้เห็นฟังชัดๆจากทนายนี่ฮะทนายมาชี้ชัดๆเลยนะฮะ การต่อสู้ข้อเท็จจริงเนี่ย เพื่อให้เห็นว่าลุงพลไม่ได้ทำแล้วก็ศพที่ปรากฏน่ะ มันไม่สามารถระบุว่ามีใครทำได้ไม่มีใครอุ้มไม่เห็นใครอุ้มนั่นคือข้อเท็จจริงต่อมาการต่อสู้ด้วยข้อกฎหมายเพื่อจะเห็นว่าเขาอ้างว่าเป็นขนของป้าแตน แล้วก็ท่านก็ต่อสู้ว่าการได้มาซึ่งขนนั้นชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ ก็บอกว่าเอ้ย ก็ได้มาเห็นไหมล่ะมันเชื่อมโยงกันได้ เขาไม่ฟังตัวนั้นเขาฟังที่ว่าคุณได้มาอย่างไร แม้จะผมจะขนเนี่ยนะ เจ๊งหมดครับเจ๊งหมดเลย หมายความว่ามั่นใจแล้วว่ามันเป็นแนวทางนี้ศาลไม่ฟัง เนี่ยศาลไม่ฟังดังนั้นในการต่อสู้ด้วยข้อเท็จจริงเนี่ยข้อกฎหมายเนี่ยเพื่อช่วย จำเลยที่สองคือป้าแตน รอดพ้น ศาลไม่ฟังแน่ การได้มาซึ่งหลักฐานของคุณไม่ชอบด้วยกฎหมายจบเลย ดังนั้นก็แยกป้าแตนออก ทีนี้ก็จะเหลือลุงพลก็เด็กหายก่อน9 โมงไปอีก ทีนี้ก็เหลืออย่างเดียวครับก็คือ เด็กของคุณเนี่ยเดินขึ้นไปเอง ใช่หรือไม่ ถ้าจะบอกว่าไม่ใช่ลุงพลทำคุณก็บอกไหนอ่ะไหนหลักฐานว่าลุงพลทำไม่มี อ้าว จบไหมฮะ <laughs> ดังนั้นคนที่ฟังผมแล้วก็ฝั่งตรงข้ามลุงพลนะครับคุณจงจำไว้นะว่าเรื่องนี้ บอแบบอแบแล้วนะครับจบแล้วนะ ข้อเท็จจริงปรากฏว่าลุงพลไม่มีใครทำเด็ก ข้อที่การต่อสู้ข้อกฎหมายเพื่อเห็นว่าหลักฐานที่จะมา เชื่อมลุงพลกับป้าแตนเนี่ยมันถูกขาดลงไปเพราะศาลไม่เชื่อ ศาลไม่เชื่อหลักฐานเพราะว่าคุณคง พูดในชั้น การสอบสวนแล้วมั้ง ว่า ไม่มีหมายศาลก็จบครับจบเลย ชัดเจนนะฮะชัดเจนอีกครั้งหนึ่งครับ ว่าท่านชี้อะไร
ทั้งหมดทั้งมวล การดำเนินกระบวนการคดีของศาล จึงใช้เวลาพอสมควร วันนี้เป็นวันสุดท้าย เราเคยยื่นคำร้องขอให้ศาลเดินประเชิญสืบ
อืม
เมื่อเราเข้ามาคดีรับผิดชอบคดีตั้งแต่แรก
อืม
การสืบพยานการนำพยานหลักฐานเข้าสำนวนหลายๆอย่าง ก็ทำให้ศาลมีข้อเท็จจริง เห็นสภาพพอจะเข้าใจสภาพโดยรวมของจุด ที่น้องเดินออกจากบ้านและไปถึงจุดที่พบศพน้องสมบูรณ์แล้ว
อืม
ท่านจึงงดการเดินเผชิญสืบ
โอ้ โหย ฟังดีอีกทีนะครับผมขอขยายเนาะ คือท่านได้ เชิญ นะครับศาลนะครับว่าให้ไปดำเนินประเชิญสืบด้วยกัน นะครับ ท่านบอกนะครับว่า ปรากฏว่าหลักฐานที่ทีมทนายนำมาเสนอนำมาอะไรทำนองนี้ เรียกว่า ชัดหมดแล้วเมื่อชัดหมดแล้ว ศาลท่านก็เลยไม่ต้องไปดำเนินเผชิญสืบครับคือเพียงพอแล้ว เพียงพอแล้ว เป็นไงฮะชัดเจนไหมฮะชัดเจนไหม เพียงพอแล้ว ที่จะให้ไปดูสภาพความเป็นจริงเนี่ยมันเป็นอย่างไร แต่หลักฐานที่ใส่เข้าไปเนี่ย เช่น9 โมงเนี่ยนะครับ แล้วก็อะไรต่างๆเนี่ย มันหนักก็จะแก้อยู่ที่ลุงพลเนี่ยในกรณีของลุงพลเนี่ยจะต้องทำลาย หลักฐานฝั่งฝ่ายโจทก์เนี่ยให้หมดความน่าเชื่อถือให้หมด โอ้นี่นะฮะทำ คือ แสดงว่าการทำเรื่องเชิญไปเนี่ยนะได้รับคำตอบเหมือนกับว่าได้รับคำตอบว่า ทุกอย่างเพียงพอแล้ว หลักฐานเพียงพอแล้ว ขอหัวใจรัวๆให้กับทีมทนายหน่อยครับผมขอให้ใจรัวๆอีกครั้งครับ โอ้ถ้าไม่แกะฟังไปพร้อมกันนี่ไม่รู้เลยนะครับเนี่ย ไม่รู้นะเนี่ย สุดยอดครับเอาละครับ ฝั่งตรงข้ามลุงพลฟังไว้นะครับ ให้ท่านไปฟังดีๆแกะดีๆแล้วใช้การคิดวิเคราะห์แยกแยะ ได้แล้ว อย่าไปเอ้อละเหยอย่าไปเชื่อใครพูด คนที่คุณเชื่อเนี่ยมันน่าเชื่อถือหรือไม่ มาฟังข้อเท็จจริงทั้งหมด ชัดเจน ผมเองก็ฟังไปพร้อมท่านนะเนี่ย ท่านผมบอกเลยว่าท่านจะชี้แจงอะไรชัดๆในวันนี้ครับจริงๆด้วยครับ จริงๆด้วยครับ เอาละมีว่าท่านจะพูดอะไรบ้าง
และ ศาลจึงได้ นัดฟังคำพิพากษา วันที่ 31 ตุลาคม เวลา 10 นาฬิกา
31 ตุลาคม 31 ตุลาคม โอ้โหครับ FC ที่น่ารักทุกคนนะ เป็นเดือนที่ผมพ้นอิสระเป็นเดือนที่ผมพ้นอิสระ เป็นเดือนที่ผม ได้ สิ้นสุดการทำหน้าที่ ของอาจารย์โอ้โหครับเป็นวัน พิพากษาครับ นะฮะ การที่ศาลนัดฟังคำพิพากษาในมุมหนึ่งเนี่ยถ้าอะไรที่ท่าน อาจจะติด หรือ มันควรจะ เห็นมุมหนึ่งมุมใด นะครับที่มันไม่ชัดเจน นะครับ เช่นมันไม่สิ้นสงสัย ครับแต่ตอนนี้เรียกว่าท่านทนายบอกว่าไม่คือไม่ต้องเดินเผชิญสืบแล้วเพราะว่าหลักฐานมีครบถ้วนขบวนความเลย หลักฐานมีครบถ้วนขบวนความ เรียกว่า นัด ฟังคำพิพากษาเลย โอ้ ย้ำ